บายดีพี่น้อง มื้อนี้พายุเข้ามาแล้วเด้อพี่น้อง
พายุเข้ามาแล้วพี่น้อง ฮอดแล้วมื้อนี้ ถล่มแล้ว ไปไสบ่ได้ มันติดเลย
มาไวกันทั้งลมทั้งฝน
ฮ้อนมาหลายมื้อหลายเว็นแล้วเนาะ มื้อนี้ก็เลย
ฮ้อนอ้าวนอนก็บ่ได้ สมควรพายุก็มาตรงเป๊ะเวลา
แฮงสมควรเนาะ ทั้งลมทั้งฝน โอ้ กำลังว่าสิออกไปย่างข้างนอก ไป
กำลังว่าสิไปห้างนะคุณเจ้า
กำลังว่าสิเปลี่ยนบรรยากาศ ไปห้างไปหยัง เจอฝน ไปบ่ได้
ตกแฮงอยู่แล้วล่ะพี่น้อง
ลมค่อยหายไปแล้ว
ฮ้อนอ้าวกะด้อ คือว่าสิบ่ตก เมื่อยมาบัดตก
ท้องฟ้ามัน
เย็นสบายบัดนี้
พายุฤดูร้อนเนาะ มาฮอดเฮาแล้วเด้อ พู้นนะ <laughs> ฟ้าก็ฮ้อง พู้นทั้งพู้นละเนาะ แฮงหลาย มืดครึ้มเลย ทางนั้นดำก่ำมาเบิดเลยเนาะ รอมาหลายมื้อหลายวันแล้วเนาะ ว่าสิตกมื้อใดก็บ่ตกเนาะ มีแต่แดดฮ้อนอ้าวหลายเนาะ ก็มีมื้อนี้ล่ะเพิ่นได้ตกเนาะ ยังบ่ฮู้เนาะว่าสิท่วมหรือบ่ท่วมเด้มื้อนี้ โอ้ ลมแฮงเนาะบัดนี้ เอ้ย พุ้นนะ ใบไม้มันสิหลุดสิขาด โอ้ แฮงกว่าเก่าเนาะ พุ้นนะ โอ้ โต อยู่ในหม่องจุดสุมเนาะ อันนี้ก็เลยบ่เห็นลมแฮงปานใด ถ้าทางนอกก็อาจสิแฮงกว่านี้เนาะ มีแต่ตึกมันบังไว้เนาะ พายุฤดูร้อน พายุ ปาดโธ่ มา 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 ส่งท้ายสงกรานต์พี่น้อง กุ้งขนมจีน
เข้ากันบ่ติ
<laughs> เข้ากันบ่ละบาดนี้ โอ้ย กินแปลกหูแปลกตาเด้มื้อนี้ อาชาม้าบินพุ้นใด๋ มา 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 ก่อนสิลาสงกรานต์กะอีกจักมื้อ มื้อสุดท้าย
ถ่ายขามันเด้อ
<laughs> ส่งท้ายอยู่สองคนกับน้องสาวหล้า
สาวหล้ามากะ อันนี้มันสิเอา อันนี้ถ่าย อันนี้เอาใส่เข้ามาใส่เข้ามา
มันสิเข้ากันอยู่บ่เนาะ ปาดโธ่
เข้าก็เข้าเอา มีหยังหลายหรอก อาหารก็ประมาณนี้แหละทุกคน
<laughs> ประมาณนี้แหละ มีอีหยังมากมายเนาะ โอ้ย ใส่ไปสองคนก็เบิดหลายเลยเนาะพี่น้อง ปาดโธ่ กุ้ง มาเด้อ มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ หมดสู่คู่สู่คนเนาะ ส่ำนี้บ่พอดอก เพิ่นว่า บ่พอก็มีอีกเนาะ ลองซิมดูให้เธอ แซ่บบ่ ໂອ້ ເປັນຈັ່ງໃດ?
ເບິ່ງ ຊີມເບິ່ງນ້ຳຈິ້ມກໍຄືຊິບໍ່ແຊບແທ້.
ນ້ຳຈິ້ມຊີຟຸດ 5 ຟຸດ ປ່ຽວປິດ.
ປ່ຽວເລີຍລະຈ້າ.
ປ່ຽວເລີຍ ບໍ່ມີລົດຊາດເລີຍເພິ່ນວ່າ. ຕ້ອງມາປຸງໃໝ່ເນາະ ມາຈາກເຊເວັ່ນອີເລເວັ່ນໄດ໋.
ນ້ຳຕານ
ນ້ຳຕານບໍ່ນະ? ຕ້ອງມາປຸງແຕ່ງໃໝ່ເນາະ. ແປ້ງນົວບໍ່ ຫຼືນ້ຳຕານເດ້?
ນ້ຳຕານ
ນ້ຳຕານນັ້ນນະ. ເປັນຈັ່ງໃດເນາະບາດນີ້?
ໄດ້ແລ້ວລະ
ໄດ້ແລ້ວວ່າຊັ້ນ. ຊີມ
ແຊບແລ້ວ
ແຊບເວີແລ້ວບາດນີ້. ອ້າວ
ແກະກ່ອນ. ໂອ້ ຫົວມັນນະ ມັນກໍຊິມີແຕ່ຂີ້ມັນ.
ຫົວມັນນະ ເພບ ຫາວ່າຫົວມັນແຫຼະບ່ອນແຊບ.
ໂອ້ຍ ກິນ ກິນແຕ່ນັ້ນ. ເບິ່ງເດີ ຊີມເບິ່ງກ່ອນພີ່ນ້ອງ ແຊບຢູ່ບໍ່?
ແ
ຊບແທ້.
ແຊບບໍ່? ໂຕຍົກໂປ້ໃຫ້ເລີຍວ່າຊັ້ນ. ປາດໂທ້ ກິນເຂົ້າປຸ້ນອີກ ປາດໂທ້ ພຸ້ນນະ. ຕຳຫຍັງວະ? ຕຳບັກຫຸ່ງ. ໂອ້
ໂອ້ຍ ຕຳບັກຫຸ່ງກັບສູດຕຳເອງໝົດ ບໍ່ໄດ້ຊ້ຳ.
ສູ້ຕຳເອງບໍ່ໄດ້ຊ້ຳເພິ່ນວ່າ.
ນານໆທີຈະໄດ້ກິນ. ບໍ່ໄດ້ກິນນັ້ນທຸກມື້ນະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ອັນນີ້ຄືສົ່ງທ້າຍສົງການເນາະ ອັນຈັ່ງໄດ້ກິນ. <laughs> ເລີ່ມຕົ້ນຈັດໄປແລ້ວ ເຫຼືອສົ່ງທ້າຍ. ສົ່ງທ້າຍຢູ່ຫ້ອງ ບໍ່ໄດ້ໄປທາງໃດເນາະມື້ນີ້. ວ່າຊິໄປລະຝົນຕົກ ພາຍຸເຂົ້າ ກໍເລີຍໄປບໍ່ໄດ້ ກໍເລີຍນັ່ງກິນຕໍ່ເນາະ ຢູ່ທີ່ຫ້ອງເນາະ.
ກິນກ່ອນ.
ປາດໂທ້
ງ່າຍກວ່າ.
ແຊບບໍ່ ແຊບບໍ່?
ເຈົ້າຖ່າຍນະ ສະເລ່ຍ.
ປາດໂທ້
ແຊບຫຼາຍ
ແຊບຫຼາຍເຫັນບໍ່?
ເອົາ ຕົກລົງໄດ້ນະ ຖ້າບໍ່ຈົບນະ.
ฝากไว้เด้อพี่น้องพี่น้องเด้อมาเด้อมาเด้อคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังเนาะพี่น้องเนาะ สิพอประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อ
กดติดตามกดแชร์กด
หมู่สุขุสุคนสุหม่องสุบ่อนเนาะ ฝากไว้หลายๆเด้อพี่น้องเด้อสบายดีหมดสุขุสุคนเด้อ บ๊ายบายกินนำกันเด้อ